โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคย <laughs> วันนี้อยู่กับบวกให้ยับนะฮะ วันนี้จะมาตีบวกตัวนี้เลย ชาลีออสติน 14 ทีที่เพิ่งรีวิวไปนะฮะ มีน้องเขาส่งมาให้ตีนะ น้องเทพซ่านะ ไม่รู้ชื่ออะไร <laughs> แต่ชื่อเฟซเขียนงี้นะ ชื่อเทพซ่านะ ก็โอเค จัดไปซะหน่อยสิ แต่ทีมแม่งทีมเขาค่อนข้างที่จะโหดร้ายเลยนะ เนี่ยดู โอ้โห โอ้โห พันล้านน่ะ เกินไปว่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาตีเดี๋ยวใช้สูตรอะไรหน่อยนะฮะ เอาใช้สูตร ไอ้เหี้ยออสตินอยู่ตรงไหนเนี่ย ออสติน เพื่อน อ๋อโอเค เข้าทีมไป ไอ้ทีมเต็มด้วย โอ้ my goodness เลย โอเค เอาโรนลโดออกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวใส่เข้าไปคืนให้ <laughs> โอเค ชาลี ชาลีมาใส่ SW นี่แหละ เป็นสูตร จัดปุย มาแน่ๆ ผมว่าตัวนี้มาแน่ๆ แต้มเขาไม่มีเลยเหรอ โอ้โห ไม่ต้องห่วง เชื่อใจพี่ ไม่เคยทำให้ผิดหวังหรอก <laughs> ตอนนั้นไหร่ไม่ต้องนับแม่งอะ ปล่อยไปตามอารมณ์ <sighs> 32 ล้านนะ ออสติน นายเล่นดีอะ <laughs> 65 นี่ผมว่าน่าจะเก่งมากเลยนะ โอเค 5 ที จัดไป 1 2 3 แล้ว 4 5 ปล่อยเมาส์ ออสติน บวก 5 รวม บวก 5 จัดไป แจ่ม จัดไป เยี่ยม บอกแล้วว่ามา บอกแล้วว่ามา <laughs> บอกแล้ว เป็นไง เป็นไง เชื่อใจพี่ ไม่มีผิดหวัง แล้วเราเอาไปลองใช้นะ ว่ามันโหดแค่ไหน บอกเลยว่าโคตรโหด บอกเลยว่าโคตรโหดคำเดียวนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณ ID สำหรับ น้องจากน้องเทพซ่าด้วยนะ แล้วก็ขอเฮียอะไรล่ะ <laughs> ก็ ฝากกดซับ กดไลค์ กดแชร์ กดเม้นต์ กดแม่ทุกอย่างเหมือนเดิมด้วยนะฮะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ ลาไปกับแสงอลามขนาดนี้นะ ชลีออสตินบวก 5 นะ 14 ที โคตรเก่ง บอกได้คำเดียวนะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย